แล้วก็เอาดินใส่เลยรดน้ํามันก็จะแน่นค่ะเดี๋ยวเราตัดดินใส่อีกรอบนะแก้มันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิ้มังกรอ,ออกดอกมี่ปลดจกตใหม่ หายก่อนเพราะว่าเวลาเราลดน้ําแล้วมันก็จะไหลทงอีกเพราะว่าดินในนี้เราไม่ได้กดไว้โผ้กง่ายค่ะตั้งแล้วก็เอาดินใส่เลยรดน้ํามันก็จะแน่นค่ะเดี๋ยวเราตักดินใส่อีกรอบนะ มีกระถางนี้ แต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ต้นดิ้นมังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินผกรอบนะึงนี่กระถาง สวัสดีค่ะมามาปลูกกันดินมังกรกันต่อแบดินออก,ก้โอ้ยสวัสดีค่ะมามาปลูกกันดินมังกรกันต่อแบดินออกกีอ้ กินเยอะไปตัดดินออกก่อนตัดดินออกก่นอ,อกกนแต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ ต้นลิ้ม,มังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินปุกรอบนึงแก้มันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิ้ม,มังกรออกดอกมีปลูกไว้ใหม่เพราะปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกอล้กระถางเดี๋ยวยังที่จะพาไปรีวิวอีกกระถางที่ปลูกไป ไปเมื่อปีที่แล้วกระถางที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วมีกระถางนี้ ใส่ให้เต็มก็แ้วมันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิ้นมังกรออกดอกนี่ปลูกไว้ใหม่นี่กระถางนี้อันเดงเน้อทีนี้ดับดินออกก่อน ด,ดินเยอะไปดินเยอไปตักดินออกก่อนเข mm hmm. าปลูกงายอย่างที่เคยปลูกอล้กระถางเดีย๋ยวย่จะพาไปรีวิวอีกกระถาง ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วกระถางที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วสวัสดีค่ะมามาปลูกกันดินมังกรกันต่อ ฝั่งนู้นมันไม่โดนดแดดมั้งมันร่มจัดไม่สวยค่ะมันเปื่อยปลูกยากคือร่มแก้มันสวยแล้วออกดอกแล้วตะลินมังกรออกดอก นี่ปุ่ใช้ใหม่แต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ต้นยิ้มมังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินปุ๋ยรอบนึง แล้วมนันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิ้มังกรออกดอกนี่ปุูกใช้ใหม่ตั้งแล้วก็เอาดินใส่เลยลดน้ำมันก็จะแน่น,นค่ะเดี๋ยวเราตัดดินใส่อีกรอบนะแล้วมนันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิ้มังกรออกดอกนี่ปุูกใช้ใหม่ น,ออกกน่อเขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้วกระถางเดี๋ยวยังที่จะพาไปรีวิวอีกกระถางที่ปลูกเขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้ว กระถางเดี๋ยวเยนที่จะพาไปรีวิวอีกกระถางที่ป,ปลูกกรานมันสวยแล้วออกดอกแล้วต้นลิมังกรออกดอกนี่ปลูกเว้ใหม่